หลังจากที่นักร้องนักแสดงอย่างอ๊อฟ ศุภณัฐนั้นได้ย้ายค่ายมาซบอกแกรมมี่โกลด์ค่ะทำให้ผลงานเพลงใหม่ๆนั้นไม่มีเลยนะคะในตอนนี้ซึ่งเจ้าตัวนะคะหลายคนก็เลยสงสัยค่ะว่าทุ่มเทเวลาให้กับงานแสดงหรือเปล่าคะ เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการประกวดร้องเพลงจนคว้าแชมป์มาครอบครองและเป็นการสร้างชื่อแจ้งเกิดในวงการสำหรับอ๊อฟ ศุภณัฐนักร้องลูกทุ่งขวัญใจของใครหลายๆคนแต่เมื่อเจ้าตัวตัดสินใจย้ายค่ายมาอยู่ค่ายใหญ่แกรมมี่โกลด์ก็ทำให้มีหลายกระแสออกมาว่างานเพลงไม่เปรี้ยงเหมือนอยู่ค่ายเก่าที่แจ้งเกิดบวกกับพักหลังๆมานี้เจ้าตัวไม่มีผลงานเพลงออกมาให้แฟนๆได้ฟังได้เจอหนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐจึงสอบถามถึงกระแสข่าวนี้เจ้าตัวก็ยืนยันว่างานเพลงก็ยังคงมีให้แฟนเพลงได้ฟังแต่ในช่วงนี้ผู้ใหญ่มองว่ากระแสจากละครได้รับความสนใจและอยากให้ทุ่มเวลาให้กับการแสดงละครอย่างเต็มที่และพักงานเพลงเอาไว้ก่อนค่ะ
รู้รู้จุดยืนของตัวเองอยู่แล้วนะว่ามันสำหรับตัวเองเนี่ย คือเพลงดังหรือไม่ดังนี่ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรครับคือขายที่หน้ามากกว่า ไปเจอคนบนไปอยู่บนเวทีปุ๊บคนจะจำหน้าเราเพราะว่าส่วนใหญ่เห็นทางละครเพราะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าอ๊อฟเนี่ยห่างละครไม่ได้เลย เออก็เลยจะมุ่งไปทางนั้นมากกว่าเพลงอืมไม่ต้องไม่ต้องพยายามค้นค้นหาความแบบความโด่งดังในเรื่องแบบ คลิกทีนึงว่าเพลงนี้ดังแน่นอนอะไรเงี้ยคือไม่ต้องไปซีเรียสทางนั้นอยู่แล้วครับรู้สึกว่าเป็นมันเหมือนเป็น เป็นจุดเอ่อจุดที่ว่าคือ แกมเอ่อพี่ตีอะครับพี่ตีกฤษโทมัสก็จะบอกเลยว่า อ๊อฟเนี่ยมีศิลป์ทางนี้นะอืม คือศิลปินบางคนเล่นละครเขาบอกว่าไม่คือไม่คือแต่อย่างอ๊อฟเนี่ยไปเล่นละครเออมันคือนะรู้สึกว่าโอเคถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวให้อ๊อฟไปเล่นละครเลยห่างละครไม่ได้เลยนะอ๊อฟเพราะคนจะจำอ๊อฟตั้งแต่บ้าน Aof แล้วคนเห็นหน้ากันสามเดือนติดอย่างเงี้ยจะมีละครให้ดูตลอดเลยนะฮะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ